เอา สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีนะครับ สวัสดี แฟน แฟนนะครับ ช่องไทยญ้อพารวยทุกๆท่านนะครับ ก็ วันนี้เนาะ พอดีว่า วันนี้นะครับแอดทำ อ่าออมสินมานะครับ ก็ อ่าแอดเพิ่งจบจากไลฟ์สดนะครับ ที่เพจเนาะก็ สำหรับทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่ติดตามใน YouTube นะครับ เดี๋ยวผมมาเอาชุดสรุปมาให้ดูนะครับ อีกรอบหนึ่งเนาะแล้วก็มา เน้นย้ำนะครับกับ การเล่นนะครับ การอันนี้ต่างๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เล่นตามกำลังอย่างมีสตินะครับ อย่าเล่นเยอะนะครับ อย่าเล่นจนตัวเองลำบากเนาะ ยังไงก็เผื่อใจไว้บ้างนะครับ อย่ามั่นใจผมจนเกินไปนะครับ เพราะผมก็ไม่ใช่เทวดานะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนเนาะ ยังไงก็ผมก็ให้ทำให้ตามสูตรนะครับ สรุปให้ตามสูตรนะครับ ทุกอย่าง ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เข้าใจผมด้วยเนาะ <coughs> ขออภัยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากให้ทุกท่านนะครับ คนที่เข้ามาดูมาดูนะครับ มารับชมเนาะ ฝากแชร์แชร์อ่าช่องไทยญ้อพารวยไปด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากกดกระดิ่งนะครับ กด subscribe นะครับ กดถูกใจนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็ต้องขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามาให้กำลังใจนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ดีๆต่างๆนะครับ รวมถึง เอฟ ซี นะครับ ที่มาจากญี่ปุ่น จากแอฟริกา จากอเมริกานะครับ หลายๆคนเนาะผมเห็นอยู่นะครับ ที่ผมไปตอบคอมเมนต์นะครับ อันนี้ก็ขอบคุณมากๆเนาะ ขอบคุณจากใจเลยนะครับ อ่ะนะครับ ก็ก่อนที่จะไปดู แนวทางอ่าชุดสรุปบนนะครับ แล้วก็แนวทางของออมหวยออมสินนะครับ ก็ มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เนื้อหาในวิดีโอนี้นะครับ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขนะครับ จากสถิติย้อนหลัง ทุกแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุน การพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ <coughs> นะครับ จากไทยญ้อพารวยนะครับ อ่ะ อันนี้มาดูนะครับ ชุดฟันนะครับ รัฐบาลเนาะที่ผมลงให้เนาะ ก็ มาเน้นย้ำท่านอีกทีนึงนะครับ ว่าผม ให้แบบนี้นะครับแล้วก็ให้ทุกท่านนะครับ พิจารณานะครับเล่นตามกำลังอย่างมีสตินะครับ อย่าเล่นเยอะนะครับ ถ้าท่านไม่มีนะครับท่านไม่ต้องไปหยิบยืมใครมานะครับไม่ต้องไปหาหยิบยืมใครมาเล่นนะครับ แต่ถ้าถ้าท่านไปหยิบยืมคนอื่นมานะครับถ้าเลขเข้านะครับมันก็ดีไปนะครับ แต่ถ้าเลขไม่เข้านะครับมันจะลำบากตัวเองนะครับมันจะลำบากท่านแล้วท่านจะพานมาโกรธผมนะครับ ท่านจะพานไปพูดโทษคนโน้นโทษคนนี้โทษอย่างนั้นโทษอย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่เอานะครับอันนี้ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เล่นให้เพียงแต่พอดีนะครับอย่า ทำให้ตัวเองลำบากเนาะ ผมฝากด้วยนะครับ อ่ะต่อไปนะครับมาดูออมสินเนาะ ออมสินนะครับอันนี้ผมเพิ่งให้งวดแรกนะครับ ปกติผมก็ทำอยู่นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ลงให้นะครับ อีกอย่างนะครับเดี๋ยวส่วน ก็มีหลายคนนะครับที่ถามมาว่าแอปทำฮานอยไหมทำลาวไหมนะครับอันนี้ผม ฮานอยผมก็ทำอยู่นะครับแต่ว่าผมหยุดไปช่วงหนึ่งเนาะแล้วก็หวยลาวผมก็ทำอยู่นะครับ อ่า แต่ว่าช่วงหลังมานี่ผมไม่ค่อยได้ทำนะครับแต่ยังไงนะครับก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับที่ร้องขอมานะครับเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ ผมจะหาเวลาทำให้นะครับส่วนฮานอยนี่ก็มันออกทุกวันนะครับก็ อาจจะไม่ได้ลง เป็นคลิปวิดีโอใน YouTube นะครับอาจผมอาจจะลงให้หน้าเพจเลยนะครับ สำหรับท่านที่ ติดตามผมอยู่ทั้งเพจทั้ง YouTube นะครับก็ ดูได้นะครับ สำหรับเพจผมนะครับท่านก็ไปที่หน้า Facebook นะครับท่านก็พิมพ์ค้นหาเลยก็ได้นะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่าไทยญ้อพารวยนะครับชื่อเดียวกันนี่นะครับกับช่อง YouTube เนาะแล้วท่านจะเห็นนะครับแล้วท่านก็กดติดตามไว้นะครับ เวลาผมลงข้อมูลท่านจะได้เห็นเนาะแต่ว่าสำหรับหวยรัฐบาลนะครับหวยรัฐบาลผมก็จะลงใน YouTube ก่อนนะครับ สำหรับคนที่ติดตามผมใน YouTube จะได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งครับคือจะคือจะเห็นก่อนนะครับ เนาะรวมถึงเห็นชุดสรุปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคืนนี้เนาะผมก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ถูกสามตัวบนถูกสองตัวล่างนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับฝันดีทุกคนนะครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ